องเอ้ยเปีย
ตะไคร้เนี่ยนั่นพี่น้องย่อยย้ำยาง
มัดปากไว้ครับพี่น้องเวลาเฮาย่างมันจังบ่ดูนออกครับพี่น้อง
เฮ็ดตอนใหญ่แท้
นี่ละยังยำสาใจ
เจ้าคือว่าแก้วคนละถ้วย
แซ่บนัว
มาส่องเบิ่งว่า วางไหนเบา
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กันหอดสู้ขุสุขอนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้า
โอ้ อ่ะมื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องครับย่างไส้อ่อนเด้อพี่น้องเด้อเพียครับย่างไส้อ่อนพี่น้องเอ้ยเพีย
ตะไคร้เนี่ยนั่นพี่น้องย่อยย้ำยาง
มัดปากไว้ครับพี่น้องเวลาเฮาย่างมันจังบ่ดูนออกครับพี่น้อง
เนื้อแสบมันอยู่ในใส่จ้ะ
แม่นมาครับแซ่บๆกันครับพี่น้องมื้อนี้แก้วทั้งพี่ก็มีครับพี่น้องแก้วพี่ด้านหลังกันนี่ครับแม่มันสินครับพี่น้อง จังบ่ได้ญาติกันเพิ่นว่า มาครับแซ่บๆกันเด้อพี่น้องครับย่างไส้อ่อนย่างไส้อ่อนครับบรรยากาศทงไห้ทงหน้าครับกลางทงมื้อนี้ล่มว้อยว้อยครับพี่น้อง
มันหยังนี่ท่านตะวัน
ผมหน้าผากปิวแวะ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 พี่น้องโอ้โหเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
เอาออกกัน
แม่มันสินมัดไว้ครับเบิ่งแน่ตันหมอกกอกอยู่ทางในสีขาวๆครับพี่น้องเนาะเสียบมันยานมัน โป่งออกครับเวลาเฮาย่าง
อย่ามันดูนออกยามเฮาต้ม
แม่น
ยามเฮาย่าง
จู้ จู้เด้ยามมามันโป่งออกจากกันครับ มันกินกลางทงกลางทาครับพี่น้อง
หัวม่วงจ้ะ
3-4 โมงเช้าครับแดดอ่อนๆเทิงฝนสิตกครับก็บ่ตกมาจากเที่ยมันตะครึ้มแล้วครึ้มอีก
มันครึ้ม
งาน
ข้างหลังก็เขียวอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าแสงมันสิ
แดด
แสงในกล่องมันสิ เป็นสีจางๆเดี๋ยวสิพาพี่พน้องกินยามมื้อแลงเบิ่งบรรยากาศ
เที่ยก็แดดตั้งแต่ก็ครึ้ม
เขียวๆสวยๆจ้ะ
อึมซึมเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเนี่ย
แม่น
<laughs> บ่เป็นหยังว่าแต่อาหารน่ากินมาก
มันแดด แม่น แต่น่าแซ่บน่านัว
พี่น้องเห็นบ่มันมืดบ่จ้ะพี่น้อง มันเป็นแต่เอาแสงขึ้นอีกบ่
มาครับมา เฮีย
เฮ็ดตอนใหญ่แท้
นี่ละยังยำสาใจ
เจ้าคือว่าแก้วคนละถ้วย
งามมากจากปูครับมันหอม นัวครับ แซ่บนัว
มดแดงก็หลายหลายอยู่ห่มหม่วง
แม่น
แล้วพอเป็นไข่เป็นไข่ผัด
แนวนี้ว่าเป็นไข่เตี้ย
นั่นมันก็สั่ง มันเป็นร่างปีจ้ะ ร่างปีแหละ เป็นไข่ดีอยู่ห่มม่วง ไม่เป่งเป็นหยัง แซ่บๆเป็นหยัง เป็นขาวๆอยู่ข้างในอยู่ แซ่บ
มักอะไรพอดีมักเลยพี่น้อง นัว
นัวคักบ่
คักคือ
เฮ็ดเอง เฮ็ดเองย่างเองหมักเองต้มเองกินเองพร้อม แก้วนี่บ่าวปุ้ยเฮ็ดเอง ท่านอบต.จ้ะ
คุณมาเบิ่งข้าง
สง่าพระเยสง่าพวกข้าแสง
ฟังมันคักเลยพี่น้อง
แม่ง ฟังหยัง เป็นหยังก็ว่าฟัง เราไปตรวจงานป่ะ
นั่น ตะไคร้มัดไว้ครับ บ่ให้มันออก
ใจว่ามันสิบ่ขมจ้ะ ไปสั่งเขาเจ้า ไปสั่งเพิ่นมา วางไหนเบา
จักละสาว
เจ้าไปสั่งเพิ่นวางไหน เจ้าเป็นผู้ไปซื้อ
เจ๊เจี๊ยไฟอ่อนแน่พัน
ใส่บ่ขมเด้อวางสิจ้ะ
นั่น เราออกมาจะว่าต้องหนีบดอกบ่แม่นก็สิเบิ่งว่ามันขมหรือบ่ขมจังซี่นะ ว่ามันเราสิหนีบออก จะได้เป็นพวงนะพี่น้อง บ่แม่นก็สิเบิ่ง บีเบิ่งว่ามันสิเหลียงบ่เหลียงนะ
ผู้ใดสิบีบ ไอ้ปุ้ยอะ
บ่เพิ่น
ต้มก่อนนะจ้ะพี่น้อง จังบ่หยาบ ได้มาแล้ว ล้างเกลือล้างพันแป้งออกทีดี
อืม
แป้งมัน มันเป็นแป้งทาดิ ล้างข้าวมันจ้ะ ผู้ใดว่ามีแป้งก็เอา
40 ดีกรีบ่
เกียร์ เกียร์
เออ
40 ดีกรีนั่นจังก็กรอกลงไปเลยก็ได้
ล้างข้าว
กรอกปากต้องเดียวเลย มันแดดออกแล้วมันก็สิมืดๆจังน้อยได้อจ้ะพี่น้อง เป็นยับเขาเหมือนกัน อย่างพี่น้องว่ามืด มาเปิดเฮ็ดแก้วแซ่บค่ะ
อ๋อ ผักไปยัง
พอได้กินอยู่แหละเนาะแก้ว
แม่น เราก็จะพอได้กินอยู่
2 โล มา
จัดไป เน้นๆครับ
จ้ะมันเป็น มองย่างเนี่ยมันจะเป็นกรอบกรอบ กรอบกรอบทางในแบบฉ่ำๆทางใน
นุ่มๆ
อยู่บ่ไทยไหมทางใน ข้างนอกกรอบๆทางในฉ่ำๆมาสิวะ แต่นี่ติดขมนะ แต่ผู้เขา
หนูเป็นอะไร <coughs> หนูแล่นล่มค่ะ
กินหน่อยๆนะ
ครับ ครับ
อันนี้เจ้าแซ่บเขาก็ดีใจละ
ครับ
เอาหน่อมากินนะ ว่าน้ำ
ใส่ทางในแมว นัวดีครับ
หมาก็ถือกินใส่ แม่นางเป็นหมู่ให้ปุ้ยซื้อดอกจ้ามื้อนี้
ดูฟังครับ
มื้อนี้ก็ขอเป็นหมู่เด้อ เพราะว่าเป็นแนวอื่น ขอเป็นเพื่อนพ่อ อิ่มแล้วล่ะจ้ะ ปุ้ยให้เล่ากินไปปล่อยให้เล่ากินไป ปั่นกินแล้วเด้กับลูกสาวหลาน
พ่อไหม
อัน ป้อนเขาอัน อีหลาโม่ไหม ป้อนเขากับไก่จ่อ กับปิ้งตับไก่ กินดีดี
สุดคือหมู
<laughs> อีน้อยๆนั่นล่ะ หมูนั่นล่ะ ก็ไปปุยล่ะกินดีคัก เอาไปเลย เห็นกินหลายๆก็คิดว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บ แต่ลูกก็ โอ้แซ่บแท้แม่ ลูกสาวหลามันก็สิแซ่บตัวอีน้อยๆน่ะ อีน้องโม่ มันก็สิแซ่บมันก็สิ ลืดเอาลืดเอาบัดใดก็ตุขาแม่ไว้ กินลืดบัดใดก็ตุขาแม่ เพิ่นหิวเพิ่นแซ่บ ไปหาเหรียญทางเฮียนป่าอีหลามากินข้าว เรียนกุนตุนกุนตุนกุนตุนมาโลด จะแม่นหูความคักพี่น้อง เว้าอีหยังก็หูไปเขาไปนอนในเฮียน นอนบ่อนอีหลาเด้อจังสิก็ไป บอกให้หอมก็หอม แต่เมื่อวานนี่เพิ่นขัดอีหยังวะ ที่กอดก็บ่ได้กอดบ่ได้ก็ยับหนี กอดบ่ได้ก็ยับหนี
น่าบ่อาบ
อยากไปหาผู้บ่าว พูดน่ะไปห้องอยู่หน้าเฮียนไอ้ออบจงไว้ถ้ากินอีกก็ได้ มันกินบ่หมดเนาะพี่น้องเขาบ่ได้เอาถิ่มเด้จ้ะ
มาผมเลยเสียบมันนัวพี่น้องเลย
แม่น เฮาก็ทั้งกินเรื่องไง นี่ ใส่ได้บ่ทันได้ต้องก็จงไว้ นี่มันบ่แม่นเหลือกินเด้พี่น้องมันกินบ่หมดจ้ะ
มันยันกินเนี่ยกินนมมันจะซื้อเราพี่น้องก็จะ โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอันใดกินก็คือกินอันใดบ่กินก็คือบ่กินเนี่ย
มื้อนี้ชายเดียวครับมื้อนี้ หมู่บอกก็บอกไปหมู่กินก็กินไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
กินอยู่
สุดยอดครับพี่น้องอ่ะจะได้ก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามแรงมีห้องมีแห้งก็เก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ
คือห้องเงียบ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องให้โชคดีความสุขอย่าเก็บจะขายยาจนครับร่ำรวยสู้ขุสุขคนครับมื้อนี้โชคดีสู้ขุสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเฮ้เด้อเข้ามาแรงเฮ้